มีบางคนชอบถามนะคะว่าสาขาอยู่ที่ไหนต้องตอบเพื่อนๆค่ะว่าครูเอ๋เนี่ยถือบัตรนายหน้า เป็นเจ้าของสำนักงานประกันวินาศภัยอยู่ที่หาดใหญ่ ซึ่งเราขายประกันของทุกบริษัท ไม่ได้เจาะจงของบริษัทใดบริษัทหนึ่ง แต่ละแบบประกันเราคัดบริษัทที่ดีที่สุดมาแนะนำให้ลูกค้า โดยหากซื้อกับครูเอและพี่เอก เราสองคนดูแลและประสานงานให้โดยตรงค่ะ เพราะการเคลมปัจจุบันนะคะ บริษัทประกันจะใช้ระบบ call center ค่ะ มีทีมสำรวจภัย หรือที่เราเรียกว่าทีม survey ประจำอยู่ทุกจังหวัด ดังนั้นนะคะ เมื่อเกิดเหตุลูกค้าโทรแจ้ง call center เจ้าหน้าที่จะส่งทีมสำรวจภัยที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุมากที่สุดไปหาลูกค้าทันทีค่ะ ดังนั้นไม่ว่าจะทำกับตัวแทนใกล้บ้าน หรือต่างถิ่นอย่างครูเอ๋ก็ดูแลประสานงานได้ไม่ต่างกันสำคัญเมื่อเกิดเหตุ เราสามารถที่จะปรึกษาและขอคำแนะนำเขาได้ตลอดเวลา ครูเอและพี่เอกยินดีดูแลตลอดอายุกรมธรรม์ค่ะ ด้วยความห่วงใยครูเอ๋วัชราวลี ประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล